สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับครูง่วนอยู่เลยวันนี้
อ๋อ สวัสดีค่ะ
ครูตอนนี้ครูกำลังง่วนกับการจุดเทียนนะครับต้องมีอะไรเกี่ยวกับเทียนแน่ๆเลยนะครับวันนี้นะครับ
โอ้
สำหรับทุกคนที่เปิดมาวันนี้ก็แสดงความยินดีกับทุกคนในสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับ Palm Sunday ด้วยวันนี้แน่นอนเห็นเทียนนะครับครู มีอะไร ในวันนี้อธิบาย
แก้วมันจะแตกก่อนไหมเนี่ย มีอะไร วันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่อง ของความสว่างนะคะที่แท้จริง ครูก็เลยต้องเปิดเทียน เพราะว่าถ้าเอาแต่ตัวครูนี่มันหาความสว่าง
ความสว่างไม่มี
ยิ่งเรามาอยู่ใกล้ๆกันนะ โอ้โห โอ้โหแล้วจะหาเจอกันได้ยังไงนะคะ โอเคนะคะ ปล่อยมุกไว้เท่านั้นเอง วันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องสำคัญที่สุดเลย เราผ่านวัน Palm Sunday ตะกี้พูดเรื่อง Palm Sunday เปล่านิดๆนะคะ
ใช่ครับผม
เราสมมติว่าเราติ๊กตอกติ๊กตอกเราผ่าน เรามาพูดถึงเรื่องวันอีสเตอร์นะคะ ในพระคัมภีร์มีว่าอย่างไรต้นเหตุของวันอีสเตอร์นะคะ ไหนน้องนุอ่านให้ครูฟังสิคะ มาระโกบทที่ 8 ข้อ 31 อ่านดังๆด้วยนะคะ เดี๋ยวพี่น้องไม่ได้ยิน
นะครับมาระโกบทที่ 8 ข้อที่ 31 นะครับ ตั้งแต่นั้นมาพระองค์ทรงสอนพวกสาวกว่าบุตรมนุษย์จะต้องทนทุกข์ทรมานหลายประการ พวกผู้ใหญ่และพวกหัวหน้าปุโรหิตและพวกธรรมจารย์จะไม่ยอมรับพระองค์ พระองค์จะทรงถูกประหารชีวิต และหลังจากนั้น3 วัน จะเป็นขึ้นมาใหม่นะครับ
และครูอยากจะถามสองคนนี้ว่าที่อ่านไปตะเกียอ่ะ สนใจคำไหนรู้สึกอ่านแล้วสะดุดมากเลย
สนใจ นะครับ
คนละคำอ่ะ
คนละคำนะครับ
คนละคำ
คำเดียวแหละครับครู
ก็คำประโยคที่มันกินใจ
เป็นขึ้นมาใหม่ครับ
เป็นขึ้นมาใหม่ คำไหนดีอ่ะ
คำเดียวกันได้ไหมครู
แม้เขาอ่านตั้งยาว
เป็นขึ้นมาใหม่ เออ
เป็นขึ้นมาใหม่โอเคที่นี่เราให้อิสรภาพถึงแม้ว่าจะ
เป็นขึ้นมาใหม่
ตอบคำถามตรงกันไม่เป็นไรคนเรามันใจตรงกันได้
ครับ ฮะชอบเหมือนกันครับผม
ใจตรงกันครับ อยู่คนละฝั่งใจตรงกัน
นะคะ นะ และครูมาอยู่ทำไมตรงกลางเนี่ย
อยู่ตรงนี้แต่ดีแล้วครับครู
ครูเป็นคนกลางนะครับ
โอเคนะคะขอบคุณพระเจ้านะพระเจ้าให้ครูเป็นคนกลางนะคะเวลาคนปะทะกันเนี่ยปุ้งปุ้งครูก็แก้บวมทั้งสองข้างเลยโอเคนะคะทีนี้นะคะครูอยากจะมาพูดว่ามันมีคำมีความหมายเยอะแยะ
ครูรับก่อน
ถ้าเราผ่านเรื่องราวมามากมายนะคะเราก็จะเห็นว่าพระเยซูเนี่ยถึงแม้ว่าพระองค์เป็นพระบุตรของพระเจ้าพระองค์เสด็จมาในโลกนี้เพื่อจะไถ่บาปเราใช่ไหมคะแต่ว่าก็มีบางคนปฏิเสธ เราเคยไหมที่เราหวังดีกับใครแล้วเขาไม่เข้าใจและเขาปฏิเสธและเขาไม่ยินดีด้วยเจอปะ
ปฏิเสธ เจอครับ
เจอรู้สึกไง
รู้สึก น้อยใจนิดๆ
แง่
นิดเดียวนิดเดียว
นิดเดียว เคยไหม
เคย
แล้ว
ที่เ
ครับ
แต่เรื่อง
ราหวังดีกับคนได้เราก็ไปพูดกับเขาไปเตือนเขาแต่โดนเขา
ปฏิเสธ
ปฏิเสธไม่พอโดนเขาเป็นไง
ต่อว่านะครับ
โกรธ
อ๋อโกรธ
ไม่เข้าใจต่อว่า
อืม
นะคะไม่ต้องเสียใจพระเยซูก็เจอและพระเยซูเจอหนักด้วย ขนาดพระองค์ลงมาเนี่ยเพื่อช่วยมนุษย์ให้รอดพ้นจาก ขุมนรกคือผลของความบาปที่เราทำบาปกันเนี่ยในที่สุดเราเมื่อเราตายแล้วเราก็ต้องตกนรก
อือหือ
แต่พระเจ้าเนี่ยพระเยซูคริสต์เนี่ยทรงไม่ต้องการให้ใครตกนรกพระองค์มาช่วยมาเตือนหลายคนเนี่ยมาปฏิเสธไม่พอยังโกรธยังแค้น นะคะ และพระองค์รู้ด้วย แต่พระองค์บอกว่าพระองค์จะ
เป็นขึ้นมาใหม่
ในวันที่
หลังวันที่3ครับ
3นะคะทีนี้ เราก็เลยเรียกวันนั้นว่าวันอีสเตอร์นะคะวันอีสเตอร์แปลว่าวันฟื้นคืนพระชน
อีสเตอร์ พระชน
ไหนเราครูอยากจะพูดว่านี่คือเรื่องราวที่มันเหลือเชื่อที่มันอัศจรรย์ บีเคยมีเรื่องอัศจรรย์เรื่องเหลือเชื่อไหมเคยไหม เรื่องเหลือเชื่อเรื่องอัศจรรย์เกี่ยวกับ เรื่องราวในพระคัมภีร์เนี่ย มีเรื่องอะไร ที่อัศจรรย์มากที่สุด
เรื่องในพระคัมภีร์เหรอครับ
ใช่
ในพระคัมภีร์ก็เป็นเรื่องที่พระองค์พระเยซูคริสต์ทรงพระบุตรทรง วายพระชนม์แล้วก็ฟื้นขึ้นมาใหม่ก็อัศจรรย์ที่สุดแล้ว
นี่อัศจรรย์ที่สุดและนัว
อัศจรรย์เหรอ
อัศจรรย์ที่สุด
ครั้งแรกเลยที่
ที่อัศจรรย์ที่สุดเลย
พระเยซูทรงรักษาคนที่ตายแล้วให้ฟื้นคืนกลับ
อ๋อใช่
ก็คือการตายและการฟื้นขึ้นมาไม่มีอะไรอัศจรรย์เท่าการ
ใช่ใช่
ตาย
ตายแล้วฟื้น
ตายแล้วก็ฟื้นถูกไหมคะ
ถูกครับ
ไม่มีอะไรที่น่าตื่นเต้นเท่านี้นะคะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดที่น่าตื่นเต้นที่สุด ถูกไหมคะ
ครับถูกครับ
ถ้าไม่มีเรื่องเหล่านี้นะคะการเป็นคริสเตียนของเราก็ ไร้ประโยชน์นะถ้าไม่มีการฟื้นคืนพระชน
ครับ
นะคะของพระเยซูคริสต์ศาสนาคริสต์ก็ไม่ได้แตกต่างกับศาสนาอื่นก็คือสอนเรื่องบาปบุญคุณโทษถูกไหมแต่ศาสนาคริสต์แตกต่างหลายคนถามว่าศาสนาคริสต์เนี่ยแตกต่างจากศาสนาอื่นได้ไง ทุกศาสนาสอนให้เป็นคนดีทั้งนั้นของเราแตกต่างเพราะเหตุว่าพระเยซูคริสต์ตายแล้วก็ฟื้น
ฟื้นคืนพระชน
ถ้าพระองค์ตายแล้วก็ตายพ้นไปเลย เราก็คงจะหมดหวัง ก็คงจะนั่งอ่านแต่ตำรับตำราเรื่องสอนทำดีทำชั่วก้มหน้าก้มตาไปเหมือนเดิม ขาดความหวังใดๆทั้งสิ้น นะคะจริงๆเนี่ยคำว่าอีสเตอร์น่ะ มันไม่ได้เกิดขึ้น จากเทศกาลของยิวของอะไรทั้งสิ้นแต่หลายคนเข้าใจอย่างนี้นะคะรู้ไหมว่าคำว่าอีสเตอร์มาจากอะไร
รู้ไหมครับ
อีสเตอร์มาจากอะไร
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้
โอเคนะคะ คืออีสเตอร์จริงๆแล้วเนี่ยนะคะ กษัตริย์คอนสแตนตินนี่ตอนแรกเนี่ยนะคะ กษัตริย์องค์นี้เนี่ยก็นับถือดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ คือประเภทนับถือ ฤกษ์ถือยามถือดวงดาวทั้งหลายแหล่นั่นแหละนะคะนับถือเทพ ทีนี้ มีเทพธิดาองค์หนึ่งนะชื่ออีสเตอร์ซึ่งเป็นเทพธิดาที่อยู่ประจำฤดูใบไม้ผลิ
อืม
นะคะ ชี้ถึงความอุดมสมบูรณ์ นะคะทีนี้แต่ก่อนเขาก็พอถึงฤดูใบไม้ผลิบ้านเมืองสวยงามเต็มไปด้วยดอกไม้นานาชนิดสวยงามส่งกลิ่นหอมไปทั่วบ้านทั่วเมืองเขาก็นับถือเทพธิดา เอสเตอร์เนี่ยแต่พอหลังจากนั้นเนี่ยพอคศ325นะคะกษัตริย์คอนสแตนตินเนี่ยเขาเริ่มมาเป็นคริสเตียน แล้วเขาก็เลยเริ่ม ผนวก เอาส่วนของความคิดดั้งเดิม ติด แบบเดิม นะคะแล้วก็มาบวกกับเรื่องของพระเยซูคริสต์ทรงฟื้นคืนพระชนม์เอาเนี่ยมาบวกกับวันที่พระเยซูคริสต์ทรงฟื้นจากความตายก็เลยใช้ชื่อว่าวันอีสเตอร์ นะคะเลยใช้ชื่อว่าวันอีสเตอร์นั้นมาตลอด นะคะเรื่องของเรื่องมันก็มีอยู่อย่างเนี้ยเช่นวันนี้ก็มีนะคนหนึ่งนะคะเตรียมมาอย่างสวยงามตั้งแต่เช้าต้อนรับวันอีสเตอร์ไหนขอน้องบีสิคะหยิบ
ครับอะไรครับ
น้องบีหยิบน้องบีนะ
ไข่ไก่เหรอครับ
ไฟฝีมือน้องบีนะคะเนี่ย นะคะฝีมือน้องบีนะคะ
ตลกไหมครับ
มันน้องบี
ให้เห็นเป็นตัวอย่างนะครับเพราะว่าเห็นในปกติแล้วพอถึงวันอีสเตอร์เราก็จะนึกถึงไข่แล้วก็ในต่างประเทศเนี่ยเด็กๆก็จะได้ระบายสีไข่
อ่าฮะ
ใช่ไหมอืม
ค่ะ ทีนี้ จริงๆแล้วมันก็ดีอะนะคะบางคนก็คิดว่าบางคนระบายสีแดงเพราะ ให้เขาคิดว่าอ๋อพระโลหิตพระเยซูคริสต์เป็นสีแดงชำระ
อ๋อ
อะไรเงี้ยแล้วแต่ใครจะคิดนะคะบางคนก็ให้เขาคิดดีๆหลายอย่างนะคะครูวันนี้ครูตั้งคำถามกับตัวเองตั้งแต่เช้าเลยว่าหาไข่หรือหาใครครูว่าครูอะไม่หาไข่แล้วครูจะหาพระเยซูนะคะวันนี้ครูก็จะชวนพี่น้องหาพระเยซูนะคะทีนี้ มีอีกตัวหนึ่งนะที่เป็นกลายเป็นตัวพระเอกเลยนะตัวอะไรอะ ตัวกระต่ายเอ้ยเก่งนะเราไม่ได้เตรียมกระต่ายใช่ไหมอ๋อ
กระต่าย
กระต่ายนะคะหลายคนเลยว่าเอ้ยกระต่ายมาเกี่ยวข้องอะไรกับไข่ นะกับวันอีสเตอร์ไข่นี่กระต่ายนี่และบางคนนะเราวาดรูปการ์ตูนนะตัวกระต่ายนะ ใส่หิ้วตะกร้าไข่ และก็ให้เป็นการ์ดเชิญสวยน่ารักดีนะคะจริงๆแล้วนะคะครูก็ มีข้อคิดเหมือนกันครูก็เป็นคนนะคะมีความเชื่อของคนที่เขาแบบเขาก็มีความเชื่อในเรื่องในเรื่องอื่นนะคะเพราะว่ากระต่ายเนี่ยนะคะเขามีการผสมพันธุ์ที่พิเศษพิสดารมากเขาผสมพันธุ์ปีหนึ่งตั้งหลายครั้งถูกปะ ถูกไหม นะคะหลายครั้งในขณะที่สัตว์อื่นเนี่ยมันมีฤดูกาลแต่กระต่ายเนี่ย 2-3 เดือนก็ออกลูกแล้ว 2-3 เดือนก็ออกลูกแล้วแล้วก็ลูกก็โดกมากเลยนะคะและอยู่ๆก็มาผูกกับเรื่องอีสเตอร์ นะคะกลายเป็นพยายามให้เขาคิดแบบใหม่ว่า มันก็เป็นการ อะไรอ่ะเกิดง่ายเกิดใหม่หรืออะไรต่ออะไรครูก็พยายามมานั่งคิดดูครูพยายามบอกตัวเองว่าให้ดูเหมือนใช่อ่ะแต่ครูดูมันยังไงก็ไม่ใช่อะไรเงี้ยไม่รู้ว่าครู ขวางไปซะหมดทุกเรื่องหรือเปล่าไม่รู้แต่ทีนี้ครูก็เลยมานั่งคิดดูว่าพระลักษณะที่แท้จริงของพระเยซูคือพระองค์บอกว่าเราเป็น ความ
หวัง
สว่างของโลกนี่คือพระลักษณะของพระเยซูคริสต์พระองค์บอกว่าเราเป็นความสว่างของโลกถูกไหมคะแล้ว ลักษณะของการจุดเทียนการเฉลิมฉลองเนี่ยมันเป็นลักษณะของอะไร ของการ ได้รับชีวิตใหม่ ใช่ไหมสังเกตดูเวลาเขาแต่งงานเขาต้องมีการจุด
จุดเทียน
เทียน ใช่ไหมเริ่มต้นใหม่ใช่ไหมคะ และอะไรหลายสิ่งหลายอย่างเวลาเราจะเริ่มต้นใหม่เราจุด
เทียน
เทียน เวลาเราต้องการขับไล่ความมืดให้หมดไปเราจุดเทียนนะคะครูว่า
เทียน
สำหรับครูและก็อาจจะสำหรับใครๆหลายคนเนี่ยก็ หันมา ดูเรื่องเทียนนะคะเรื่องการใส่ใจในเทียนนะคะในพระวจนะของพระเจ้าตอน 1-2 โครินธ์บทที่5ข้อ17นะคะไหนนู้นลองเปิดดูนะคะอาจจะ
ฉะนั้นถ้าใครอยู่ในพระคริสต์เขาก็เป็นคนที่ถูกสร้างใหม่แล้ว สิ่งสารพัดที่เก่าๆก็ล่วงไป และนี่แน่เป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้น
ใช่ค่ะถ้าเรา เข้ามาเชื่อในพระคริสต์ เราก็เหมือนคนเกิดใหม่คนถูกสร้างใหม่แต่เราถูกสร้างใหม่โดย
ใหม่
พระวจนะของพระเจ้าโดยพระโลหิตของพระเจ้านะฮะโดยหมายเอาชีวิตของพระเยซูคริสต์ถูกไหมคะเราถูกสร้างใหม่โดย การเข้ามาเชื่อในพระคริสต์นะคะท่านทั้งหลายเป็นความสว่างของโลก นครซึ่งอยู่บนภูเขาจะปิดบังไว้ไม่ได้ เมื่อจุดตะเกียงแล้วไม่มีผู้ใดเอาถังครอบไว้ย่อมตั้งไว้บนเชิงตะเกียง จะได้ส่องสว่างแก่ทุกคนที่อยู่ในเรือนนั้น ท่านทั้งหลายก็เหมือนกับตะเกียงจงส่องสว่างแก่คนทั้งปวงเพื่อว่าเมื่อเขาได้เห็นความดีที่ท่านทำเขาจะได้สรรเสริญพระบิดาผู้ทรงอยู่ในสวรรค์นะคะครูอยากจะหนุนใจว่าในวันอีสเตอร์นะคะปีนี้ขอให้เราพิเศษกว่าปีที่แล้วนะคะเราไม่จำเป็นจะต้องวิ่งหาใครเราจะวิ่งหาใคร
พระเยซู
เราจะวิ่งหาพระเยซูและเราไม่จำเป็นจะต้องทำตามแบบใครเราจะทำความดีตามแบบพระเยซูพระเยซูตรัสว่าเราเป็นความสว่างของ
พระเยซู โลก
โลกนะคะนะนี่สมมุติว่าเป็นชีวิตของ
ครับ ของเราทุกคนหนึ่งดอกหนึ่งดวงก็หนึ่งคนนะครับ
นะคะ
ลนเลยไหมครับปุ๊บ
<laughs> นะคะ เมื่อเราตั้งใจจุดตะเกียงเราก็คงไม่เอา
อะไรครอบไว้
อะไรครอบไว้ถ้าเราเอาอะไรครอบไว้มันจะเกิดอะไรขึ้น
มืด
นะคะมันจะมืด
อันนี้ตั้งใจมาพัดนะครับร้อน
แล้วถ้าเราจะเอาครอบไว้ไม่ให้อากาศเข้าไม่นานมันก็จะ
ไฟไหม้ เอาไม่ใช่
ไม่นานมันก็จะดับ
<laughs> ดับ
ถูกไหม
ถูกครับ
อากาศนี่ก็เหมือนพระวิญญาณบริสุทธิ์ ถ้าเราวันไหนชีวิตของเราขาดพระวิญญาณบริสุทธิ์ขาดพระเยซูคริสต์แล้วเราก็ปิดตัวเองนะคะใช้วิถีชีวิตที่ไม่ดีปิดกั้นระหว่างเรากับพระเจ้า ไม่นานนะคะ ไม่นาน ชีวิตของเราก็ดับแน่นอนนะคะ คือ ถ้าผู้ใดอยู่ในพระคริสต์ผู้นั้นถูก
สร้าง
สร้างใหม่นี่แน่เป็นของใหม่ทั้งสิ้น
สิ่งเก่าๆก็ล่วงไป
นะคะ
แต่เป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้น
เพราะฉะนั้นนะคะเราอยากจะหนุนใจพี่น้องนะคะว่า เมื่อเราอยู่ในพระคริสต์เราถูกสร้างใหม่นะคะความคิดเก่าๆความคิดเดิมๆที่รู้สึกไม่ถูกต้องเราก็ให้มันตายไปนะคะขอให้ท่านจำเริญขึ้นในพระคุณในความรักในสันติสุขและในความเข้าใจในองค์พระเยซูคริสต์ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ดีครับ